สวัสดีค่ะ วันนี้เอมมี่จะแบ่งกับเพื่อนๆ ขั้นตอนการสัมภาษณ์สำหรับตำแหน่งวิศวกรซอฟต์แวร์นะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะแบ่งตัวอย่างส่วนตัวนะคะ กระบวนการการสัมภาษณ์ที่เอมมี่ทำเองตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าเดี๋ยวเอมมี่จะแบ่งตัวอย่างอื่นๆด้วยนะคะ จากบริษัทอื่นๆ แล้วเดี๋ยวเอมมี่จะให้ตัวอย่างคำถามที่เขาถามในแต่ละขั้นตอนด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้รายละเอียดหรือบริบทเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานปัจจุบันของเอมิลี่เชิญไปดูวิดีโอล่าสุดของเอมิลี่นะคะเอมิลี่ให้รายละเอียดทั้งหมดเลย เกี่ยวกับที่ทำงานของเอมิลี่โอเค ขั้นตอนการสัมภาษณ์สำหรับที่ทำงานปัจจุบันของเอมิลี่นะคะ มี 4 ขั้นตอน อันแรกนะคะ การสัมภาษณ์ความเหมาะสม อันที่ 2 นะคะ งานเขียนโค้ดที่เอากลับไปบ้านทำเอง ขั้นตอนที่ 3 นะคะ การสัมภาษณ์ทางเทคนิค แล้วขั้นตอนสุดท้ายเป็นการสัมภาษณ์กับทั้งทีม เดี๋ยวมี่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับทุกขั้นตอนเลยนะคะตรงนี้กล้าพูดเลยค่ะว่าบริษัทที่ดีเขาควรจะสัมภาษณ์แบบที่ช่วงหลังช่วงสุดท้ายของการสัมภาษณ์ทุกอันทุกขั้นตอนเขาควรจะเว้นอย่างน้อยนาที 2 นาที ให้เราถามคำถามของเราแก่เขาด้วยเขาส่วนมากจะพูดว่าโอเค ตอนนี้เราเหลือแค่ 2 นาที 5 นาที คุณมีคำถามอะไรให้เราหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นโอกาสสำหรับผู้สมัครด้วย เพื่อที่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาจะชอบบริษัทนี้หรือเปล่า เขาเองจะอยากทำงานกับบริษัทนี้หรือเปล่า โอเค ขั้นตอนแรกค่ะ การสัมภาษณ์ความเหมาะสม ส่วนมากการสัมภาษณ์นี้จะเป็นการสัมภาษณ์กับผู้จัดการการจ้างงานจากฝ่ายบุคคลของบริษัทนะคะ หรือถ้าเกิดเรากำลังสัมภาษณ์สำหรับตำแหน่งสูง ขั้นตอนแรกอาจจะเป็นกับหัวหน้าของทั้งทีมเลย การสัมภาษณ์อันนี้นะคะ เขาจะอยากดูความเหมาะสมใน 2 ด้านนะคะ ด้านความเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ แล้วความเหมาะสมในทีม ส่วนมากเขาจะเริ่มต้นด้วยการอธิบายว่าตำแหน่งนี้คืออะไร ว่าเขาจะคาดหวังอะไรจากเรา ว่าทีมมันเป็นยังไง การทำงานในบริษัทนี้เป็นยังไง เพื่อที่ให้ความเข้าใจกับเรามากขึ้นเกี่ยวกับงานตำแหน่งนี้ แล้วทีมของเรา แล้วหลังจากนั้นเขาจะอยากดูว่าเราเหมาะสมกับทีมหรือเปล่าสำหรับตำแหน่งว่าเราเข้าใจหรือเรารู้จักเทคโนโลยีที่ทีมใช้หรือเปล่า เราเคยมีประสบการณ์กับเทคโนโลยีพวกนี้หรือยัง แล้วอีกด้านหนึ่งคือความเหมาะสมกับทั้งทีม ก็คือเราเป็นคนยังไง เราเป็นคนไม่มีมารยาทหรือเปล่า หรือเราเคยทำงานร่วมกับทีมร่วมกับคนอื่นเป็นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนมากการสัมภาษณ์อันนี้จะสั้นที่สุดเลยนะคะ ประมาณ 15 นาที 20 ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เพื่อที่ทำความรู้จักกันเล็กน้อย ก็คือตอนที่เขาได้รับใบสมัครของเราส่วนมากจะไม่มีรูปเรา ส่วนมากจะมีแต่ชื่อการศึกษาของเรา เราเคยทำงานที่ไหนอะไรอย่างนี้ การที่เขาได้เจอเราได้มาคุยกับเรา เขาจะได้กระดาษใบนั้น CV ของเรามันจะได้มีชีวิตขึ้นมา ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดเราผ่านด่านแรก เขาจะส่งงานโปรแกรมให้เรากลับไปทำที่บ้าน ส่วนมากพวกเขาจะให้เราเวลา 2-3 วันก่อนที่เราจะต้องส่งคืน แล้วงานจะเขียนรายละเอียดเลยว่าเขาอยากให้เราทำอะไร แล้วงานนี้ไม่ควรจะใช้เวลามากกว่า 3-4 ชั่วโมง ผมไม่อยากให้เราใช้เวลา 48 ชั่วโมงเพื่อที่ทำงานเล็กๆนี้ ส่วนมากงานจะไม่ใหญ่มาก แล้วส่วนมากในรายละเอียดเขาก็จะเขียนนะคะว่าเราเลือกเทคโนโลยีอะไรก็ได้ตามใจชอบเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้ React หรืออะไรที่เขาใช้เขาแค่อยากรู้ว่า ถ้าเกิดเขาให้เรางานเล็กๆที่เราจะต้องเขียนโค้ดขึ้นมาให้มันเกิดขึ้น เราใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ตามใจชอบขอให้ทำได้ แล้วเขาก็จะอยากเห็นว่าเราเลือกใช้อะไรทำไมแล้วเราทำได้ดีขนาดไหน ตัวอย่างหนึ่งนะคะคือเขาอยากให้เราโค้ดขึ้นมาแอปพยากรณ์อากาศ ความต้องการคือเราจะต้องสร้างแอปขึ้นมาที่ใช้ API จากที่ไหนก็ได้ แล้วในแอปนี้ผู้ใช้สามารถไปเขียนได้ว่าเขาอยากได้พยากรณ์อากาศสำหรับเมืองไหนสำหรับ 7-14 วันในอนาคต ตัวอย่างอีกอันนึงคือให้สร้างแอปเล็กๆด้วย A/B testing เพื่อดูว่าการออกแบบเว็บไซต์ไหนจะมีผลได้ดีที่สุด แล้วเขาก็จะเขียนในความต้องการว่าผลที่ดีที่สุดมันวัดโดยทางไหนบ้าง ขั้นตอนที่ 3 นะคะ การสัมภาษณ์เทคนิค อันนี้คือถ้าเกิดเราผ่านด่าน 2 ถ้าเกิดเราส่งงานโค้ดของเรากลับไปแล้ว แล้วเขาดูแล้วเขารู้สึกว่ามีคุณภาพดี เขาก็จะเชิญเรามาสัมภาษณ์ด่าน 3 กับเขา การสัมภาษณ์ขั้นตอนนี้ส่วนมากจะยาวที่สุดนะคะ มันเป็นการสัมภาษณ์อันเดียว เราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ 90 นาที อันอื่นส่วนมากแค่ 30 นาที 45 นาที โอเค ไม่รวมด่าน 2 ที่พอเรากลับไปทำเองเราใช้เวลาตามใจชอบก็ได้ การสัมภาษณ์อันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์กับวิศวกร 2 คนในทีมระดับสูงนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนเทคนิคนะคะ เขาจะอยากรู้ว่าความสามารถเราทักษะเราในด้านเทคนิคในด้านการเขียนโปรแกรมดีพอสำหรับตำแหน่งนี้หรือเปล่า แล้วส่วนมากนะคะ การสัมภาษณ์อันนี้จะเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกันเรื่องงานโปรแกรมที่เราเขียนมาจากขั้นตอนที่ 2 ก็คือเขาจะถามคำถามเช่น เราเลือกใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างแล้วทำไมมันทำงานยังไง กรุณาอธิบายรายละเอียดขั้นตอนงานของคุณก็คือพอผู้ใช้เปิดแอปครั้งแรกเขาเห็นอะไร แล้วโค้ดของคุณทำให้มันเกิดขึ้นยังไง ถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนความต้องการของงานนี้สำหรับ A/B test ถ้าเกิดเราไม่อยากให้กลุ่มมันเป็น 50-50 เราอยากเปลี่ยนให้มันเป็น 10 กับ 90 เราจะทำยังไง เราจะเปลี่ยนโค้ดตรงไหน ถ้าเกิดเราต้องส่งงานของเราอันนี้ไปกับทีมที่โค้ดไม่เป็น แต่ว่าเราอยากให้ทีมนั้นสามารถเปลี่ยนรายละเอียดของแอปนี้เองได้ คุณจะทำยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือคำถามเกี่ยวกับงานที่เราทำไว้แล้ว แต่ว่า การสัมภาษณ์นี้จะมีคำถามเพิ่มเติมด้วยเกี่ยวกับความรู้เทคนิคของเรา เช่น ความท้าทายหรือปัญหาเทคนิคที่ยากที่สุดที่คุณเคยพบเจอคืออะไร แล้วคุณแก้มันได้ยังไง คุณมีประสบการณ์กับการทดสอบโค้ดหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณจะต้องทดสอบแอปอันนึงที่ทำอย่างนี้ คุณจะเขียนมันขึ้นมายังไง อะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆ นี่คือวิธีหนึ่งนะคะ ที่เขาสามารถทดสอบทักษะและความสามารถเทคนิคของเราได้ การสัมภาษณ์ขั้นตอนนี้มีแบบอื่นด้วย เช่น การสัมภาษณ์กระดานนะคะ หรือ whiteboard interview อันนี้คือเขาไม่ได้ให้งานหรือการบ้านให้เราไปทำล่วงหน้า อันนี้คือเราต้องเตรียมพร้อมเอง เราต้องไปฝึกการเขียนโค้ดเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวเอมมี่แบ่งเว็บไซต์ที่เอมมี่ใช้ก็ได้นะคะ แต่ว่าการสัมภาษณ์พวกนี้จะเป็นประเภทที่พวกเขาจะขอให้เราแก้ปัญหาเดี๋ยวนั้นเลย แล้วส่วนมากปัญหาพวกนี้จะเริ่มต้นจากปัญหาง่ายๆ แล้วเริ่มขึ้นไปปัญหายากๆ ตัวอย่างนะคะ คุณช่วยโค้ดฟังก์ชันอันนึงให้หน่อยที่คืนความยาวของคำสุดท้ายของประโยค string อันนึงหน่อย หรือถ้าเกิดเรามี array อันนึงที่เรียงลำดับ เช่น 1 2 5 7 8 8 100 แล้วเราอยากลบรายการที่ซ้ำกัน คุณจะเขียนมันขึ้นมายังไง หรือช่วยเขียนฟังก์ชันที่วัดปริมาณน้ำฝนในพื้น แน่นอนนะคะ กับคำถาม coding พวกนี้เขาจะให้รายละเอียดเพิ่มเติม แล้วเขาจะให้ตัวอย่างว่าสมมติข้อมูลที่เราควรใส่ในฟังก์ชันเราควรจะออกมาควรจะเป็นยังไง แล้วแน่นอนนะคะ เราถามคำถามได้มากเลย มันไม่ใช่ว่าเขาอยากทดสอบเรา โอเค ใช่เขาอยากรู้ว่าความสามารถเราขนาดไหน แต่ว่าเขาอยากรู้ด้วยว่าเราสามารถทำงานร่วมกันในทีมได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเรามีงานที่เราไม่เข้าใจ เราขอความช่วยเหลือเก่งแล้วเป็นไหม เราสามารถทำงานร่วมกับทีมช่วยลองคิดด้วยกันกับคนอื่นเป็นไหม หรือเราจะหดแล้วนิ่งเราไม่พูดอะไรเลยแล้วทำไม่เป็นอะไรอย่างนี้เขาอยากดูวิธีการทำงานความสามารถแก้ปัญหาของเราด้วย ก็คือใช่เขาไม่มากก็น้อยเขาทดสอบเรา แต่ว่าเราก็ทดสอบเขาด้วยเหมือนกัน นี่เป็นโอกาสสำหรับเราที่จะดูว่าเราจะชอบทำงานร่วมกับเขาหรือเปล่า เขาใจดีหรือเปล่า ให้คำชี้ทางคำสนับสนุนหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการสัมภาษณ์เทคนิคจริงๆที่บริษัทหลายที่ขั้นตอนการสัมภาษณ์เทคนิคจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยแล้วเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด แล้วบางทีเขาจะแตกแยกขั้นตอนนี้เป็นหลายๆก้าว เช่น การสัมภาษณ์แรกจะเป็นการสัมภาษณ์ front end ภาค 2 จะเป็นการสัมภาษณ์ back end แล้วเขาก็จะให้ปัญหาเราแล้วเราก็จะต้องเขียนโปรแกรมโค้ดมันขึ้นมาด้วยกัน หรือถ้าเกิดตำแหน่งเราสูงหน่อย ส่วนมากจะมีการสัมภาษณ์ออกแบบระบบด้วย หรือ system design interview แล้วอันนี้คือเราต้องโชว์เขาวิธีที่เราจะ สร้างแล้วออกแบบระบบเว็บไซต์วิดีโอ เช่น YouTube ว่าถ้าเกิดเธอต้องสร้าง YouTube ขึ้นมา เธอจะออกแบบมันแล้วสร้างมันขึ้นมายังไง แล้วเขาจะอยากทดสอบว่าเราได้คิดรอบคอบ แล้วจะมีคำถามเช่น คุณจะสร้างที่เก็บข้อมูลส่วนหลังยังไง มันจะขยายขนาดได้ยังไง สมมติเราสร้างแอปเล็กๆ แล้วถ้าเกิดคน 10 คนมาอัปโหลดวิดีโอ มันยังทำงานได้ดี แต่สมมติมันใช้กันทั้งโลก แล้วคนเป็นล้านล้านคนอัปโหลดทีเดียว ระบบของเราจะรับมือการจราจรเยอะขนาดนั้นได้ยังไง คุณจะออกแบบ API มือถือยังไง คุณจะจัดการโครงสร้างด้านหน้าของมือถือยังไง อุปกรณ์ระดับล่าง แล้วสภาพเครือข่ายที่ไม่ดี ส่งผลต่อการออกแบบของคุณยังไง อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ถ้าเกิดขั้นตอนที่ 3 คือการสัมภาษณ์เทคนิคแล้ว อันนี้จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการสัมภาษณ์กับทั้งทีม เป้าหมายของการสัมภาษณ์นี้นะคะสำหรับบริษัทก็คือเขาอยากรู้ว่าเราจะเข้าทำงานกับทีมได้ดีหรือเปล่า เขาจะถามเราคำถามประมาณนี้ เดี๋ยวนี้จะให้ตัวอย่างนะคะ แต่ว่าเป็นโอกาสให้เราได้รู้จักคนในทีมมากขึ้นด้วย เราจะได้อย่างน้อยเห็นนิดนึงว่าคนพวกนี้เราจะอยากทำงานด้วยหรือเปล่า เราชอบโครงสร้างของทีมแล้ววิธีการทำงานหรือเปล่า ขั้นตอนนี้จะแตกแยกเป็นการสัมภาษณ์ 4 อันค่ะ อันแรกก็จะคุยกับหัวหน้าทีมก่อน อันที่ 2 จะเป็นการสัมภาษณ์กับ 2 คนที่มีคนละบทบาทกับเรา ก็คือถ้าเกิดเราสัมภาษณ์มาเป็นวิศวกร 2 คนนี้ก็อาจจะเป็นผู้จัดการผลิตภัณฑ์ แล้วผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ อันที่ 3 นะคะ เป็นการสัมภาษณ์กับอีก 4 คน ก็คือวิศวกรอีก 2 คน ผู้ออกแบบคนหนึ่งแล้ววิศวะทดสอบคุณภาพคนหนึ่ง ตัวอย่างคำถามที่เขาอาจจะถามเราคือ คุณช่วยยกตัวอย่างหน่อยเวลาที่คุณได้รับคำติชมในโครงการแล้วคุณนำไปใช้ยังไง วิธีการทำงานเป็นทีมหรือร่วมกับทีมของคุณเป็นยังไง ช่วยเล่าถึงช่วงหนึ่งที่คุณมีเรื่องขัดแย้งกับใครคนหนึ่งในทีม คุณแก้ปัญหานี้ยังไง วิธีการทำงานของคุณร่วมกับทีมอื่นๆ ข้างนอกทีมตัวเองเป็นยังไง คุณสร้างความไว้วางใจกับผู้คนได้ยังไง อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วอันสุดท้ายเลยก็คือการสัมภาษณ์ปิด เราก็ส่วนมากจะกลับไปคุยกับคนแรกเลย ขั้นตอนแรกที่เราคุยด้วย อาจจะเป็นหัวหน้าทีมหรือคนนึงจากฝ่ายบุคคล เขาก็จะถามเราว่าการสัมภาษณ์เป็นยังไง ตอนนี้เราได้รายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วเกี่ยวกับงาน ความคาดหวังของเราเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เงินเดือนที่เราขอไว้เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แอมมี่หวังว่าวิดีโอนี้ได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หรืออย่างน้อยน่าสนใจนิดนึงให้ตัวอย่างว่าระบบขั้นตอนการสัมภาษณ์ของบริษัทต่างประเทศหน้าตายังไง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาฟังวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ